คุณครูปริญญารัตน์เป็นคุณครูที่เปรียบเสมือนแม่คนที่สองค่ะ เพราะคุณครูปริญญารัตน์คอยให้ทั้งความรู้และความรักแก่เด็กนักเรียนทุกๆคน คุณครูปริญญารัตน์อบรมสั่งสอนให้เด็กทุกๆคนได้ดีค่ะ
ครูเป็นครูที่แบบ มีความรับผิดชอบสูง คอยใส่ใจนักเรียนทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรมของนักเรียน เรื่องการเรียนของนักเรียน ทุกอย่างครับ ถ้า ครูเขารู้ว่าลูกศิษย์ของครูเขา มีผลการเรียนยังไง แบบนักเรียนที่ ติดศูนย์ติดรออย่างนี้ครูเขาก็จะคอยช่วยเหลือ คอยตามงานให้ส่งงานนะครับ ช่วยเหลือแบบให้นักเรียนมีอนาคตที่ดีครับ ให้ลูกศิษย์ของครูมีอนาคตที่ดี เป็นครูที่ใจดีมากครับ ขอบคุณครับ
ก็ครูปริญญารัตน์นะครับเป็นครูที่ดีนะครับแล้วก็เป็นครูที่รักแล้วก็ ห่วงใยลูกศิษย์นะครับก็อย่างเช่น เมื่อลูกศิษย์จะ เป็นยังไงจะมีเรื่องอะไรหรือว่าจะตกหรือว่าจะอะไรนะครับอาจารย์แกก็จะคอยเป็นห่วงเป็นใยครับคอยช่วยเหลือลูกศิษย์และคอยแก้ปัญหาให้ครับก็ เป็นครูที่ดีและเป็นครูที่น่ารักมากครับ
คุณครูปริญญารัตน์เป็นคุณครูที่มีความขยันในการทำงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นคุณครูที่มีจิตใจเอื้ออารีกับลูกศิษย์ทุกคน เป็นคนที่ให้โอกาสแก่ลูกศิษย์ทั้งเรื่อง คะแนนเรื่องการเรียนหรือเรื่องกิจกรรมต่างๆครับ
สำหรับคุณครูปริญญารัตน์นะครับ ผมคิดว่าครูเขาเป็นแบบคนมีแบบระเบียบวินัยกับ นักเรียนมากครับ จะมีถึงจะจู้จี้จุกจิกกับนักเรียนมากเกินไปนะครับ ผมเข้าใจนะครับเขาทำเพื่อนักเรียน อยากให้นักเรียนเนี่ยมีระเบียบวินัยในโรงเรียน อยากให้นักเรียนเป็นคนดีครับขอบคุณครับ
ในความรู้สึกของพี่นะครับ ครูปริญญารัตน์นะครับ เป็นครูที่ใจดีนะครับ แล้ว สอนวิชาต่างๆได้ดีนะครับ เป็นคนที่สอนผมตั้งแต่มัธยมต้นครับ จนตอนนี้มัธยมปลายครับ
ความรู้สึกที่มีต่อครูปริญญารัตน์นะคะ ก็ รักค่ะ แล้วก็มีความเคารพท่าน แล้วก็คือผูกพันกับท่านมาตั้งแต่อนุบาลค่ะ คืออาจารย์ปริญญารัตน์เคยเป็นครูประจำชั้นตอนอนุบาลนะคะ แล้วก็พอขึ้นมัธยมอาจารย์ท่านก็ได้ย้ายไปที่อื่น แล้วพอมาอยู่ม.ต้นวัดนวล ท่านก็ได้มาทักที่ค่ายอะค่ะ ก็คือท่านสามารถพูดชื่อพูดนามสกุลได้ทุกอย่างเลย แล้วก็มาทักว่าเนี่ยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือท่านเป็นคนเริ่มทักแล้วก็จำเราได้ก่อนเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ คุยกันมารู้จักกันมาตั้งแต่แรกอะค่ะก็เป็นทุกๆอย่างมีความรู้สึกแบบคือรักแล้วก็เคารพท่านมาก มากเลยอะค่ะคือไม่เคยเห็นอาจารย์คนไหนที่แบบ รักหรือแบบจำลูกศิษย์ได้มากขนาดนี้อะค่ะ
บางครั้งอาจจะเจอลูกศิษย์ที่ไม่ใช่จำเป็นว่าต้องเรียนเก่งเสมอไป ขอเพียงเขาเป็นคนดีทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติเพื่อสังคมครูก็ภูมิใจในตัวพวกเขาแล้วค่ะ
ครูครับรู้ไหม กระดาษทรายแผ่นนั้น นั่นเองขัดเกลาเราจนได้ดี อยากให้วันนี้ครูได้รู้ และได้เห็นว่าครูทำให้เป็นอย่างนี้ จากวันวานแม้พวกเรานั้น ไม่ค่อยดีแต่เรามีวันนี้เพราะมีครู จากวันวานแม้พวกเรานั้น ไม่ค่อยดีแต่เรามีวันนี้ เพราะมี ครู